ข้าศึกอยู่ข้างหน้าครับหัวหน้าให้ทำไงดี
ให้เขายิงไปเลย เฮ้ยครูทำเพื่อนผมเหรอ
อังอังอังนี่ใบให้แล้วนะรู้กันหรือยัง
จำไว้นะเด็กหญิงแยมโลวันหลังอย่าซ่า
เป็นไงล่ะนานๆพี่อ้วนจะสวยสักทีเฮ้ยไม่ใช่จะสวยทุกคลิปนี่นา
ของชายไม่ใช่กบนะสีเขียวเนี่ย
ยืมโบใส่หน่อยสิคะสวยจัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โดเร มีใครรู้บ้างหรือยังคะว่ามันคือตัวอะไร
ใกล้วันสงกรานต์แล้วจี๊ดก็มีปืนฉีดน้ำเหมือนกันนะเด็กนักเรียนต้องเปียก
เฮ้ยครูส้มจี๊ดดักยิงเราไม่ได้เราต้องจัดการก่อน
จ้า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 โอ๊ยเด็กหญิงปุกกี้ไม่ให้ครูตั้งตัวเลย เฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะนี่คือแผนครูส้มจี๊ดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดักคนต่อไป โถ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 มาฝั่งนี้เหรอได้สิ
ปุกกี้บอกว่าครูส้มจี๊ดดักอยู่ประตูหน้าค่ะห้ามเข้าร
อบนี้ไม่พลาดแน่ไหนไป มาทั้งสองทางจี๊ดสับสนแล้วเนี่ย
เฮ้ยครูส้มจี๊ดอยู่นี่ค่ะเราต้องใช้แผนหลอกให้ตายใจ
มาเลยเด็กหญิงแพรรี่ดูซิจะไปทางไหน
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
อุ้ยมารยาทงามสวัสดีค่ะ เฮ้ยโอ้โหหลอกให้ตายใจอะ หน่อยแน่ วันนี้ยิงขายไม่ได้เลย
อุ้ย หน่วยที่สองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผ
Sir yes sir ข้าศึกอยู่ข้างหน้าครับหัวหน้าให้ทำไงดี
ให้เขายิงไปเลย เฮ้ยครูทำเพื่อนผมเหรอ
ครูไม่ได้ยิงเพื่อนเธอยิง
อุ้ยเจ้าอุ๋ย
<laughs> สองคนนี้ดูรักกันดีเนาะ เมื่อกี้ครูไม่ได้ยิงใช่ไหมคะใช่ครูไม่ได้ยิงเลยเพื่อนเธอทำ ให้มันรู้จักจี๊ดซะบ้างเรียบร้อยเป็นหนึ่งลาย
ใครๆก็เรียกโลตัวแทง
มาเซ
เอ้ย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 
ไหนตัวแท้เอ้ย จี๊ดอะตัว carry นะจัดไปแด้ จำไว้เลยนะใครฉีดน้ำใส่ครูส้มจี๊ด
นางเป็ดค่ะ อ้าว
เจอโลตัวแทงไปมีหนาว
ทำไมเองหนาวอ่ะ
ฉันโดนปืนฉีดน้ำมาดี
จะหนาวได้ไงมีไขมันอยู่
คุณหรือฉัน
ทั้งคู่
ชั่วโมงศิลปะวันนี้ปั้นปืนฉีดน้ำด้วยดินเบา ตัวอย่างตามนี้เลยถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะ
ไม่ทำค่ะ
เอา
ไม่ต้องโยน ค่ะ
อย่าครับ อุ๋ยชาอุ๋ย
แสบจริงตัวนี้
โยนมาเลยค่ะหนูรับได้
อ้าวเป็นเช่นนั้น
โยนมาเลยค่ะ
คุณชาย
โยนมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ
อย่าโยนนะคะเดี๋ยวหน้าหนูเป็นรอ มีอะไรในใจแล้วนะคะแบบนี้ครู
ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มปั้นกันได้เลยแต่ตอนเย็นเจอกันแน่
ขำอะไรคะ
อ้าวจำไว้นะเด็กหญิงแยมโลวันหลังอย่าซ่า
คนไม่ใช่โคล่าจะซ่าได้ไง
คำคมเดี๋ยวยิงซะเลย จำไว้เลยนะวันหลังอย่าห้าว
หนูไม่ใช่มะพร้าวค่ะจะห้าวได้ยังไง
อืมสักทีดีไหมจำไว้นะเด็กหญิงแพรรี่วันหลังอย่าสด
หนูไม่กินน้ำตาลสดค่ะ
อ้าวทำไมมาเวนี้อ่ะ
หนูมาเวนี้อยู่แล้วค่ะ
จำไว้นะเด็กชายกายวันหลังอย่าเฟี้ยวไม่งั้นจะโดนยี
แต่ผมไม่เลี้ยวนะครับ
จะเลี้ยวไปไหน
บ้านหลวงครับ
ฮะ เด็กหญิงปุกกี้สักหนึ่งเหนื่อยไหม
หนูไม่วิ่งหรอกค่ะมันเมื่อย
ไม่ได้ให้วิ่ง อ่ะไม่สนใจด้วย เด็กชายอ้วนเจอกันสักหนึ่งอิ่มไหม
ผมไม่หิวครับ
โอ้ยไม่มีใครสนใจจีนเลยอ่ะ
นี่คือการนวดดินเบา รอดูนะ เอฟ ซี เจ
นี่ลูกมาลำทำ
อุ๊ยปลาทำไมอ่ะอ้วน วันนี้กี้ใช้สีเหลืองเป็นหลักนะคะ
ลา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 
โอ้ยอยากมีส่วนร่วมด้วยตลอดเลยนะคะ
สีแดงแรงฤทธิ์
สีชมพูมุงมิง
โอ้ยคุณเรียนแบบผมอ่ะ
คุณสีเรียนแบบ
คนเราอ่ะมันต้องมีสไตล์เว้ย
ฉันยังไม่ตาย
ฉันบอกสไตล์
เด็กหญิงเทนนิสยืมโบใส่หน่อยสิคะสวยจัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดินเบาเหรอ
ครูอะค่ะ
เอาเฮ้ยวันนี้ฉันมาเด่นแต่หัววันเลย
เฮ้ยน้องอ้วนมาแรงนะ
ครับครับ กี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะ
ไม่ยุ่งสวรรค์ได้ปะ
ไม่ได้
สองลูกแล้วเดากันออกไหมคะ รู้กันไหมคะ
ไม่รู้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 
โธ่
เอาไหม เด็กชายกายปั้นอะไรอ่ะแก้วน้ำเหรอ
เออไม่ใช่ครับและอย่างผมจะใช้สมาธินะครับ
เอาไหมเอาไหม เอเด็กหญิงแพรรี่ครูอ่ะให้ปั้นปืนฉีดน้ำนะไม่ใช่ไอติมโคน
แล้วครูจะดึงของหนูทำไมคะ เอาไปเล่นที่บ้านไหมคะ
อุ้ยได้เหรอดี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 
หนูประชดค่ะ
อ้าววนมาถึงหนูแล้วเหรอคะ
ก็มันถึงรอบไงอุ้ยพิซซ่าน่ากิน
ไม่ใช่พิซซ่าค่ะ
โอ้ยไม่มีใครสนใจจี๊ดอีกแล้วอ่ะเอาไหมเอาไหม
ดูเหมือนเสาไฟใช่ไหมล่ะไม่ใช่อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน
เป็นไงล่ะนานๆพี่อ้วนจะสวยสักทีเฮ้ยไม่ใช่จะสวยทุกคลิปนี่นา
หลงตัวเอง
หลงทางเสียเวลาแล้วอะไรต่อนะพี่
โถอยากจะเล่นมุก
อ่าหลงทางเสียเวลาลืมนาฬิกาต้องทำยังไง
ใช่เหรอ
ใช่สิ
อย่าพูดมั่วคุณไม่รู้จักเวของตลกอ่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะนิดนุย
ของชายไม่ใช่กบนะสีเขียวเนี่ย
รีรู้รีรู้
อ่ะงั้นทายมา
เครียด ก็คุณบอกว่าให้มาเวตลก
เออดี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  เฮ้ยแพรรี่ปั้นเกี๊ยวซ่าเหรอ
มันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นี่ไงเหมือนเกี๊ยว
นางเป็ดยังไม่รู้ตัวเองเลยปั้นแหละ
อ้าวตัวฉันเองก็ต้องรู้สิคะว่าทำอะไรอ่ะรู้กันไหมเอ่ยอ่ะรู้กันแล้วเหรอ
นี่ นักเรียนครูส้มจี๊ดปั้นได้แล้ว อ้าวเงียบกันหมดเลย
เจ้าโลนะ ปันดาบแน่นอน
ครูเขาก็บอกอยู่ว่าให้ทำปืนฉีดน้ำตัวเองปั้นบัฟฟาโลยังไม่พูดเลย
มันไม่มีเขานะครับมันคือ the bear แบหมีไม่ใช่แบมือ
อังอังอังมีใบให้แล้วนะรู้กันหรือยัง
อ๋อรู้รู้รู้อ่างเปา
อะไร
ก็อ่างเปาไงลี่สวยไหม
ว้ายมนุษย์ต่างดาว
อะไรปืนฉีดน้ำผม
หน้าเหมือนมะนาวเลย
ผมไม่ได้ปั้นมะนาวเปรี้ยว
มะนาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวแฮ่ คุณคุณเปล่าดักกิ้ว
อะไรอ่ะปลาเหรอ
อืมให้ทายใหม่
แมว
แมวบ้านคุณเป็นงี้เหรอ
รู้แล้วค่ะว่ามันปั้นรูปเป็ด
รู้ยัง
ไม่รู้ โดเร มีใครรู้บ้างหรือยังคะว่ามันคือตัวอะไร
โลคุณครับเตียงนอนเหรอ
อะไรครับเตียงนอนอะไรเนี่ยปืนฉีดน้ำแหมทำอย่างของคุณดีนักแหละ
อ้าวก็ดีอยู่คุณแล้วกันอ่ะ
เอา
ทำเป็นดูไม่รู้เรื่องเนี่ยทางบ้านเขายังรู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเติมถังปืนอีกนิดนึงก็จะเรียบร้อย
เฮ้ยกี้เรียนแบบหรือเปล่า
อะไรอะไร
ก็ของฉันตัวพี่ของหล่อนตัวน้องอ่ะ
เอารู้อีก
ใกล้เสร็จแล้วก็ไม่ต้องงงแล้วไม่ต้องเดาชัดๆเลยเป็นไงลี่
เหมือนปลาดุกเลยอะ
เฮ้ยมันปลาดุกตรงไหน
ปลาดุกนา
เออค่อยเหมือนอ่ะ
ถูกเหรอ
ผิดดิดูไม่ออกเหรอ
ไม่ออก
มันคือเต่า
เหมือนเต่าตรงไหนเว้ยชัดไหมคุณเทนนิส
เป็ดอ้วกเหรอ
อ้วกอะไรมันกำลังกินข้าวอยู่ให้มันกินก่อนค่อยอ้วกเฮ้ยไม่ใช่อาหารอร่อยจะอ้วกได้ไง
ของฉันน่ะดูเหมือนสุดแล้ว
เหมือนอะไร
มีหน้ามาเซลคนอื่น
เฮ้ยโลเหมือนกระบอกสูบลมเลย
อ้วน
นี่ดูของผมนี่หมีใส่ผ้าพันคอ
โธ่งั้นงั้นอะ
ติดอวดมาเวอวดซะแล้ว
ไม่ต้องยืงกี้วันนี้พี่อ้วนมาเวฉาย
อืม
กบของผมนานเอ้ยไม่ใช่ร้องผิดแม่แซวบ่อยโทษทีเพื่อนเรียกผิด
สวยไหมคะ เอฟ ซี
มองไปมองมาเหมือนหนอนผีเสื้อแฮะ
เฮ้ยมันคือเป็ดสีชมพู คุณพูดหยาบคายนะหนอนผีเสื้อ
ใกล้เต็มที่แล้วใกล้เสร็จแล้วละ เสร็จแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็นครูส้มจี๊ดปันยู ยังไม่หมดนะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาน้อยใจ อ้าวมาโชว์ตัวได้แล้วลูกนี่ตัวเนี้ยคือครูส้มจี๊ดเอง
เออหนูออกไปส่งแล้วนะคะสรุปเลย
โอ้ยรำคาญ
เสร็จแล้วค่ะหนูต้องวางเลยไหมคะ
เทียบกันไม่ได้หรอก
ของครูกับของหนู
อืมจะบูลลี่ เห็นไหมของครูเด่นเด่นกว่า อุ๊ย ขอวางได้คนนะ
อย่าค่ะมันเลอะเทอะ
อุ๊ย
เล็งอยู่นั่นน่ะ
คุณไม่ต้องยุ่งผมเราตกแต่ง
หนูเสร็จแล้วค่ะ
นี่หญิงแพรรี่ของครูสวยไหม
ไม่สวยค่ะ
อุ๊ยตอบตรงจังเลยอ่ะ
ผมเสร็จแล้ว
ไปส่งได้แล้วเจ้าเอเลี่ยน
มันไม่ใช่เอเลี่ยนมันคือเต่า
เด็กชายกายปั้นอะไรอะคะมัวมัวซัว
มัวมัวซัวๆได้ไงครับมันคือศิลปะผม
ทำไมอะทำไมของจิ๊ดไม่สวยหรอ หืมโหวตกันมาหน่อยนะคะ
เสร็จแล้วนะ
กี่ปั้นไส้เดือนเหรอ
โอ้ยมันคือท่อน้ำเสร็จแล้วหนูวางเลยนะคะ
หญิงปุกกี้ตัวอะไรอ่ะ
เอ้าครูไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้จักที่บ้านไม่มีทีวี
โอ้โหมาเวน่าสงสาร
เสร็จแล้ว อ่าผมให้คุณไปก่อนเลยอะ
ทำไมวันนี้มันมาแปลก
ๆเฮ้ยของพี่วุฒิสวยไง ถึงตาผมที่ต้องไปส่งแล้วสินะ
ๆอ้าวแล้วยายไม่ไปส่งเหรอ
โอ้ยายไม่ว่าง
เอา
อ้าวส่งกันครบแล้วเหรองั้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบเลยค่ะ
ใครชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้าง
ลี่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 
ฉันถาม เอฟ ซี พี่นิสหรือคนดูทางบ้าน
น่ารักไหมคะปืนฉีดน้ำเป็ด
เป็นแค่นอนผีเสื้อ
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
เฮ้ยมองมุมไหนก็หล่อมองมุมไหนก็เท่
ที่จริงอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาเลย
ทำไมครับ
ของคุณอ่ะดูไม่ได้เลย
อุ้ยแรง
อังอังอังเขาคือน้องของมันเดอมี่ไง
เพลงเขาร้องงี้เหรอ
อืมเงียบไปเลยที่สูบลม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ที่สูบลมฟังเบาๆก็เจ็บ
ผมมองเป็นลูกธนูนะ
เออขอบใจด้วยเฮ้ยไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่า
ไป อืม เป็นยังไงล่ะฮะของพี่อ้วนแจมแจม
เข้ามาไวๆดิเดี๋ยวโดนยิง
ไม่กลัวแล้วโอ๊ยจุ๊บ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 
ชอบของใครคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวตหรือจะโหวตให้จี๊ดก็ได้นะคะ
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ